สวัสดีครับพบกับผมพ่อเอ LEC วันนี้เราจะมาดูวิธีการ เปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำ อายุการใช้งานน้ำมันนานมากและเป็นตะกอนเราก็มาถ่ายออก โดยการที่ผมจะถ่ายหม้อน้ำออกนั้น น้ำในหม้อน้ำก็คือจะเป็น ไขจากด้านล่าง ท่อน้ำล่างนะฮะเพื่อเอาออก มาดูครับว่ามีตรงไหนบ้างครับ ก่อนที่ผมจะถ่ายน้ำในหม้อน้ำอันเก่าออกนะฮะผมก็จะเปิด ฝาหม้อน้ำเนี่ย เอาออกวางไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือท่อน้ำด้านบน นะครับ ส่วนตรงนี้คือท่อน้ำด้านล่างนะฮะ ท่อน้ำอันนี้นะฮะที่ผมจะทำการ ไขน็อตข้างล่างออก ปกติแล้ว บางที่เนี่ยจะไขตรงหางปลาออกใช่ไหมฮะ แต่ผมจะไขจากน็อตด้านล่างออก เพราะว่ามันเป็นท่อน้ำใหญ่เลย มันจะออกมาได้เร็วและออกมาทั้งหมดนะฮะถ้ามันมีตะกอนจะออกได้เยอะมากนะครับ ทีนี้ลองมาดูว่า ไอ้ท่อน้ำเนี่ยน็อตที่ผมบอกเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นรถอีคานะฮะ ปึ๊บ นี่เลยฮะ ผมมุดเข้าไปไม่ได้ฮะเพราะว่ารถเตี้ยนี่ น็อตตัวนี้ นี่ฮะเห็นไหม คลายมันออกบางคนอาจจะไม่เป็นน็อตแบบนี้ก็ได้ฮะ ของผมจะใช้เบอร์10คลายตรงนี้ให้มัน หลวมออกเลยฮะค่อยๆคลายออก นะฮะ นี่พอเราคลายแล้วเนี่ย เราลองขยับดูฮะ อันนี้ขยับได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราดึงตรงนี้ออกเลยน้ำก็จะพุ่งออกมา ทีนี้เวลาทำเนี่ยต้องทำตอนที่ เครื่องเย็นนะฮะน้ำมันไม่ร้อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมัน พุ่งโดนมือเรามันจะร้อนนะฮะ เราก็แค่ ถอดมันออกข้างหลังแล้วก็ปล่อยน้ำไหล ให้จนหมดแล้วค่อยอัดน้ำใส่ไปเดี๋ยวมาดูกันฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวดูนะครับผม ทำการโยกๆนะน้ำมันเริ่มออกมา ตรงนี้ผมใช้มือเดียวถ่ายอัดคลิปไปด้วยเดี๋ยว พอมันรวมได้ที่แล้วผมก็ปล่อยเลย ว้า นี่ น้ำผม ตัวนี้ มันเป็นน้ำ หม้อน้ำของ มิตซูโดยเฉพาะจะออกเป็นสีเขียว เห็นไหมฮะ แป๊บเดียวหมดครับ นะฮะ จากด้านใต้นี่ก็แป๊บเดียว เดี๋ยวเราอัดน้ำต่อครับ ครับมาถึงในส่วนของ การถอดหม้อพักน้ำตรงนี้นะฮะของอีคาเนี่ย ด้านล่างจะมีน็อตอยู่1ตัวนะฮะแล้วก็ด้านบนตรงนี้1ตัวไหนๆก็ล้างแล้วก็คือ เราก็ ใช้น็อตเบอร์12นะฮะ อาจจะต่อด้ามแล้วก็ไขออกมาอันนี้ผมไขรอไว้แล้วนะ ฮะ ก็ดึงขึ้นมาครับถ้าไม่ติดลูกแบตก็ดึงออกมาเลยฮะ เห็นไหมฮะ นี่เลย มีน็อตอยู่ก็เก็บให้ดี อันนี้น้ำที่ผมใช้อยู่ นะไม่ได้เปลี่ยนมานานแต่ว่าข้างในเนี่ย ขอบมันดำมีฝุ่น ขุ่นๆละ ผมก็จะเอามาล้างด้วย ไหนๆก็ล้างแล้วล้างมันทั้งหมดเลย ครับ ก็เทมันทิ้งไป น้ำก็ยังใสอยู่นะถ้าพูดถึงนะ โอเคเดี๋ยวหาพวก เม็ดเกลือหรือว่าก้อนกรวดเขย่า ต้องเอาออกให้หมดด้วยนะ แต่เป็นเม็ดเกลือจะดีกว่ามันจะได้ละลายออกไปให้หมด นะครับทีนี้ เรามาดู วิธีการอัดน้ำผมจะอัดลงไปตรง นี้เลย ผมเปิดน้ำใส่เข้าไป ครับ เปิดน้ำเนี่ยผมเปิดน้ำอัดลงไปแล้ว ทีนี้น้ำอ่ะมันจะไหลลงมาข้างล่าง สักครู่นะมือเดียว นี่อัดลงไปเลยฮะ เห็นไหมน้ำ จะไหลจากออกมาข้างล่างเลยเห็นไหมใสอะของผมมันใสอยู่แล้ว มันอาจจะขุ่นนิดหน่อยผมถึงเวลาก็ต้องล้างบ้างทำความสะอาดบ้างนะ นี่เลย ทีนี้ตอนที่เราล้างมันเนี่ย เราเอามือข้างหนึ่งเนี่ย อุดไว้มันจะได้เข้าไปล้างในระบบ มันด้วยนะครับ พอดีผมต้องทำอีกหนึ่งมือช่วยนะฮะ ผมอัดไว้งี้แล้วนะเปิดไว้น้ำไหลมาเรื่อยๆเห็นไหม พอไหลมาเรื่อยๆแบบนี้ เราควรจะใช้มือเนี่ยเข้าไปอุดไว้ อุดไว้นะ อุดตรงท่อน้ำที่มันไหลออกมาเนี่ย เดี๋ยว ไหนวะ นี่ผมอุดไว้ อุดไว้แล้ว อุดไว้เพื่อให้น้ำมันเข้าไปในระบบไปล้างคราบสกปรกข้างในนะ แล้วเราพอมันเต็มแล้วเนี่ย ปล่อยเลย เห็นไหมหมุนท่อน้ำใหญ่นี้มันจะออกเยอะเลย น้ำผมใสแล้วเราล้างจนมันใสครับ อุดอีกรอบนึง เอา ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็ปล่อยนะ เหมือนเราอุดน้ำไม่ให้มันออก พอมันเต็มแล้วเนี่ยเราก็ดันมันออกครับ ทำแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาดู ขั้นตอนต่อไป มาต่อกันเรื่องของหม้อพักน้ำนะฮะอันนี้ผมทำความสะอาดแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละด้านนอกฮะ ด้านในก็ยังมีคราบอยู่ล้วงไปก็เอาออกได้เท่าที่ออกแล้วกันครับ ทีนี้สายยางที่มันต่อกับหม้อพักน้ำเนี่ย อันนี้ก็สำคัญนะฮะ ตรงเนี้ย ประเด็นคือบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันหาย น้ำหายจากหม้อพักไปไหน จุดที่ต้องสังเกตด้วยก็คือตรงพวก รอยแตกตามท่อนะฮะถ้ามีนะฮะเปลี่ยนได้เลยครับ สองเส้นนี้นะ หรือไม่ตามตะเข็บ ตามหลูตูดของหม้อพักน้ำตัวนี้อาจจะมีรั่วมีซึมนะฮะเราต้องเช็คให้ดี เวลาล้างต้องระวังให้แตก มาถึงประเด็นว่าเอ๊ะเราควรจะเติมน้ำในหม้อพักเนี่ย เท่าไหร่ดี สังเกตได้ว่าจะมีขั้นต่ำก็คือโล นะแล้วก็ฟูลก็คือเต็มตัวนี้นะ เราเติมนะครับ หม้อพักน้ำเราเติมเพียงเท่านี้พอ นะระดับฟูลเนี่ยมันจะมีบอก บางคนเนี่ยล่อเติมเข้าไปเต็มนี่เลย พอเติมเข้าไปเต็มนี่แล้วเนี่ย ขับรถไปสักพักน้ำหาย มันลดไป ตกใจ น้ำหายไปได้ยังไง ไม่ต้องห่วงครับ มันก็จะมีระบบของมัน น้ำมันเยอะเกินเนี่ย มันจะถ่ายออกนะฮะให้มันหายใจมันจะมีท่อหายใจนะถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัย มันก็จะคายน้ำออกระดับมันก็จะลดลงมานะ พอระบบน้ำมันทำงานในหม้อน้ำเนี่ย มันก็จะดูดน้ำไป มันก็จะไปทำงานในระบบหม้อน้ำเสร็จปุ๊บพอเราจอดรถเสร็จเนี่ยปุ๊บน้ำมันก็จะดันกลับมาที่เดิม ก็คือจะอยู่ในราวๆนี้นะครับฟูลเติมเท่านี้พอเพื่อให้มีอากาศที่มันจะได้ ขยายตัวหายใจได้ฮะ ก็อันนี้เกี่ยวกับเรื่องหม้อพักนะฮะยังไงเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็ใส่กลับที่เดิม มาถึงขั้นตอนในการ ใส่น้ำหม้อน้ำผมจะใช้น้ำหม้อน้ำของรถมิตซูโดยเฉพาะเลยนะฮะ ที่ซื้อมามัน5 ลิตร เติมน้ำหม้อน้ำใช้ประมาณสัก4 ลิตรนะฮะ ค่อยๆเติมลงไปครับ มาดูครับ เติมลงไปเลยนะครับให้ได้4 ลิตร ค่อยๆเติมลงไปครับ อย่าลืมว่าเราต้อง ไขน็อตท่อน้ำล่างให้แน่นนะฮะ แต่อย่าให้มันแน่นจน ท่อน้ำล่างมันขาดนะครับ เติมไปเรื่อยๆฮะ จนกว่าน้ำมันจะมาถึง คอของ ท่อน้ำไอ้หม้อน้ำเนี่ย อยู่ประมาณสัก3 ลิตรได้นะ แล้วเดี๋ยวต้องเติมในหม้อพักด้วยนะครับ ใกล้แล้ว บีบท่อน้ำนะฮะ บีบไล่อากาศ บีบไล่อากาศตรงห้องน้ำด้วย มาดูครับ นี่ฮะ ผมเติมมาจนถึงคอเห็นไหม ทีนี้เราต้องบีบท่อน้ำบนเนี่ย นะเพื่อไล่อากาศ ไล่อากาศออกนะ มันก็จะพองลงไป เราก็ค่อยๆเติมอีก ทีนี้ผมจะทำการสตาร์ทรถ นะครับ นี้เครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่บนรถควรเก็บให้ดีก่อนสตาร์ทรถนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทรถแล้ว มันจะไล่อากาศออกมาอีกเราก็ค่อยๆเติมไปฮะเดี๋ยวมาดูฮะ ก่อนสตาร์ทรถแนะนำให้ไฟ check engine หายทุกครั้งนะครับ แล้วค่อยสตาร์ท เห็นไหมน้ำยุบน้ำยุบนะ เติมครับ เติมครับ เติมไล่จนฟองอากาศมันหมดนะค่อยๆบีบไล่มานะ บีบ ท่อน้ำล่างด้วยเพราะตอนนี้มันยังไม่ร้อนนะฮะ เราบีบไล่ฟองอากาศออก นะผมบีบนะฮะ บีบไล่อากาศออก รอจนเต็มนะ ครับ นี่เลยฮะ อากาศมันไล่อยู่นะฮะไล่ออกให้หมด ครับแล้วก็อย่าลืมนะที่บอกไว้น้ำในหม้อพักเติมด้วยนะฮะ เอาระดับฟูลก็พอฮะมันจะมีบอกอยู่นะครับ นี่ เอาแค่นี้พอฮะเติมลงไปนะครับแล้วก็ปิดฝาให้แน่น อันนี้ก็สำคัญนะครับ เสียงเครื่องอาจจะดังฟังไม่รู้เรื่องนะ ผมพยายามพูดให้เสียงดังนะ เต็มแล้วผม พอแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝานะครับ เป็นอันเสร็จ นะครับเกี่ยวกับการ เปลี่ยนถ่ายระบบ น้ำในหม้อน้ำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ